เอาระวังตรงห้องระวังให้ตึงอย่างเดียว
เต็มที่เลย
นะครับครั้งนี้อย่าให้พลาดนะ
เบรกแข็งไปเปล่าไก
ไม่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 หัวเลย เดี๋ยว เฮ้ยมันดิ่งเว้ยมันโดดป่ะ
ไม่โดดเลยไต
ฮะ
เอาเอาคันนี้ไปก่อนเนี่ยนี่
ไม่โดดเหรอไม่โดดไม่โดดเบาลงหน่อยครับให้ให้ตึงอย่างเดียวนะครับ พลาดมาหลายทีแล้ว นะครับ นะครับให้ตึงอย่างเดียวครับ นะ
เฮ้ยคันนู้นด้วย
ฮะฮานุก็กินฮานุก็กินไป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 นะหยุดก่อนช่วยกันก่อนนู่น ข้างหลังกินแล้วนู่น
โอ้ย้อนเหรอไต
ฮะ
ย้อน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 
ย้อนเอาสวิงมาอีกคนเอาสวิงลุกลุกลุก เฮ้ยอีซีนี่หว่า อีซี นะใจเย็นกับมันเลย อีซีอะอีซี
สี่สี่
ครับ อันนู้นอันนู้นไปทางนู้นอันนู้นอย่าพึ่งอีซี อีซีครับ
อยู่ไหมอยู่ไหมคันนั้นอ่ะ
ดิ่งนะไม่โดด
คันนั้นอยู่ไหม
ในเป็นอีซีโอ้ยวันนี้แหลกลานน้ำมานี่ก่อนไม่ต้องมาสนใจนะสวิงมานี่ ค่อยๆเล่นกับมันครับนี่เป็นอีซีบ้างนะ อีซีละดิ่งอย่างเดียว นะเดี๋ยวผมจะถ่ายทอดให้พี่น้องเพราะน้าเขาฝีมืออยู่แล้วครับข้ามหัวผมได้ข้ามหัวมาโอเค อีซีนี่หว่าอีซีครับ โอ้ช่วยกันแหลกลานเลยอย่าให้พลาดนะครับ อีซีป่ะ อุ้ยแมวขาวใหญ่ๆวะ
อะไรอ่ะ
อีซีอีซี
โอ้ย
อีซีครับ สวิงเอาให้ดีนะครับถ้าไม่มั่นใจไม่ต้องไอ้นี่นะ
อย่าพึ่งนะถ้ามันไม่นั่นมันไม่ขึ้นมาช้อนไม่ได้ไม่ต้องไม่ต้องตัด
อีซีอีซี ตัวใหญ่ด้วยโอ้โหขาวโบ๊ะนะนะนะเซตเซตด้วยเซตด้วย เออใช่ใช่เซตยอดอีกหน่อยก็ได้ครับ ไอ้ตัวนู้นปล่อยไว้ก่อนครับอย่าเพิ่งมายุ่งกับมัน
ตัวนั้นไม่ไม่กิน
กินแล้วมันหลุดแล้วโอ้ยซีโอ้ อีซีวะ
ที่เหลืออะไร
อุ้ยถ้าอินซีก็ตัวเบลอแล้ววะ
ไม่น่าใช่นะ ไม่น่าใช่นะสละนั่นน่ะ
อีซี อีซีปะ
สละ
สละเอ้ยไม่ไม่โดดวะ
สละไม่โดดอ่ะ
โอ้โหตัวเบลอเลย
โอ้สละ
เอาแถแถแถค่อยค่อยค่อยๆโอ้ยตัวสละ เอา
เย็นเอ้าเอานี่
ช้อนหัวนะอย่าช้อนหางช้อนหัวปลาโอเคย้อน
หัว อะไรยกขึ้นมา
โอ้ยย้อนย้อนเบ็ดเออช่วยกันครับ ว้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นะครับเพราะน้าเขาเขายังไม่เคยนะครับก็มีทรงมีเสียงโอ้ใหญ่กว่าตัวแรกเว้ย เอาวางครับวาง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 
ดังกว่าครับ โอ้ยใหญ่จัดอะ
วาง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 อย่าเพิ่งไปครับมันดิ้นอยู่อย่าไปใกล้เบ็ดนะครับ
หมานครับหมานหมานหมาน
เป็นไงครับ
คันนู้นเฮ้ยเอาอีกแล้วอ่ะ
สุดยอดครับเอาอีกแล้วเหรอ
ใช่หัวไม่ใช่
ใช่
เยอะเยอะเยอะ
วันนั้นมันคันเล็กพิชานี่หว่า
ไม่เมื่อกี้มันหลุดแล้ว
คันเล็กพิชามันวางไว้เฉยเฉย
เอาแล้วครับหล่นไปหมดแล้วไอ้ไอ้คันนี้ทำไม่ดีครับเดี๋ยวเตะตกน้ำ
เออคันนี้
เสียไปก่อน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 เดี๋ยวค่อยไปเคลียร์เสียไปก่อน
เอานี่ออกก่อน
โอ้สนุกสนานครับ
เอากดกดด้วย
โอ้ย นะครับเพราะว่าเราเราต้องช่วยกันก่อน ไม่ไม่พันไม่ต้องไม่ต้องปลดครับมันไม่พัน
ไม่พันไม่กดเนี่ย
อ่าไม่พันไม่ต้องปลดเดี๋ยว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 เพิ่งโอ้ตัวเบลอเลย
กดไปเรื่อยเลย แย่งผมแย่ง
เป็นไงมั่งเนี่ยเป็นไงมั่ง
ไม่เป็นไรไอ้ใหญ่กว่า
เป็นไงเป็นไงมั่งครับ
โอ้โหสุดยอดใจ บอกแล้วไอ้คันนี้มันต้องโดน
เพราะ
มันไหลมาแล้ว
เพราะว่ามันมันหลุดกี่ครั้งแล้วตอนที่ผมจับ
สี่แล้ว
สี่แล้วเนาะอันนี้ครั้งที่ห้าอยู่เนาะ
เมื่อกี้ยังพูดกับพี่ก็เลยบอกถ้ามันกินปล่อยแม่งลากไปเลยว่ะ
<laughs> พอเราต้องเซตเบรกให้มันหนักก่อนไม่ให้มันชอบ
มันลากไปจริงๆนะเนี่ยแต่มันไม่โดดแฮะตัวนี้
เออ หนีบปากก่อนเอาผ้ากดครับผ้ากดแบบที่ผมเคยทำอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 
เอาผ้ากดอยู่เฉยอยู่เฉยตัวใหญ่
กดหัวมัน
นะครับ
ตาม
อย่าว่ากันนะครับผมเพราะมันอยู่กันหลายคน
พี่ไปไหน
กดข้างในครับกดข้างในกดข้างในกดข้างในมามาพอเดี๋ยวเดี๋ยวผมทำเอง
อ่าโอเค
มามามา อ่าเดี๋ยวดราม่ามึงมีแต่พูดไม่เห็นมึงทำลงมือทำ
อินซีครับอินซีผมได้อินซี
เพราะว่า เพราะว่ามันอยู่อยู่กันหลายคนนะ
เออ หลุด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 เบาเลยมันมันแค่กระตุกตึ๊บตึ๊บเลย
ไม่ใช่ไม่ กดเอาสวิงลงอย่ายกสวิงตามสิ
สวิงลง
กดสวิงลง
ละละละลงละลง
เออแล้ว
เออ เอาสวิงลงอย่ายกตาม
โอ้ โอเค
เอาสวิงหนี
โอ้ย
เออนะครับ เพราะ เงี้ยเงี้ยขาเงี้ยขาผมจะวาง เอาผ้ามากดครับผ้ามากดตัวมันใหญ่นะครับ
อืมมัน
ตัวมันใหญ่ปาโถ กดหัวเนี่ยนั่นเลยเอาครับอ้าว
จัดการ
ครีมปลดเลย นะครับมันต้องแบบนี้ครับต้อง จับบนครับจับบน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  สามทางนะครับ ผมว่า ผมว่ากดเองทำเองครับมันจะถนัดไหม
อืมออกแล้วออกแล้ว
อ่ะปล่อยคันเบรกครับอย่าไปสนใจมัน โอเค
เลือดออกอ่ะ
โอเค
อืม
เอานะ โอเคนะครับ
ดูนี่กี่กิโล
นะครับ
โอ้เดี๋ยวดูดูดู
แต่กิโลอยู่ตรงนั้น
โอ้ยเลือดสะเลือดสะ ดูน้ำหนักกิโล
กิโลวะพี่จะบอกนะว่าแปดโล
ยกขึ้นเลย
ใช่ไหม
ไหน
เลขแปดปะเนี่ย
กิโล
ปอนอันนั้นมันปอน
กิโล
ตอนละกิโลอะ
กิโล
เท่าไหร่วะสามโล
หัน
สามโล
สามโลสามโล
หันมาหันมา
เอ๋หัน
โอ
โอ้เลือดซะเลือดซะ
สุดยอ้ดสุดยอด
โห
ดันไปข้างหน้าดันไปข้างหน้า
นี่ครับบรรยากาศของเรานะครับและแล้วเราก็เอาชนะ จนได้นะครับสละไซส์ใหญ่
หลังจากที่อุ้ยไป
อุ้ยไปหลายที
กี่กี่ที
สี่
พลาดเราพลาดไปกี่ที
ห้าอุ้ยมา
อ๋อไอ้นั้นไอ้เล้งไอ้เล้งก็นับรวมไปเถอะเออ ไอ้เห็นตัวไอ้ที่ไม่เห็นตัวอีกสี่นะ
ครับ
โอ้ตัวนี้รอด
ตัวนี้รอดตัวนี้สามโล
แก้ไขตัวแรกกิโลนะตัวแรก
ตัวแรกสอง
ตัวแรกสองตัวนี้สาม
ตัวนี้สาม
อุ้ยมันมันตัวใหญ่กว่าทำไมมันเบาแล้วมันยาววะเนาะมันยาวเนาะ
ตัวนี้ใหญ่กว่า
ใหญ่เนาะใช่เปล่า
ใช่สามโล
หนักกว่า
จ้า อุ้ยตัว
เนี่ยใช่ป่ะ
ใช่ปะ
สามอ่ะใช่สามเลย
สาม
สามอ่ะโอ้โหมันมันลักกักอย่างงี้วะ
สองเอง
อ่า
มันแบนนะ
แบนจัดการเงือก
โอ้ โอ้โห
เรื่องมันแดงมาก
เลือด เลือดสะนะครับ
เลือดมันสาดมาก
ถามความในใจทีครับเป็นไงแก้ไขได้
ตื่นเต้นตื่นเต้น <laughs> แก้ไขความผิดพลาด ว่าแล้วมันต้องโดน
ปล่อยเองด้วยไม่ใช่เหรอครับนี่
ปล่อยเองปล่อยเองด้วย
เออปล่อยเองด้วยแจ๋ว
ปล่อยตัวนี้เกี่ยวเองปล่อยเอง
แจ๋วโอ
แจ๋ว้
ยสุดยอด
อ่า
เลือดกระจาย ขอบคุณครับผมแม่ นะครับ เออไม่ต้องมาดราม่ากันนะครับถ้าผมไม่ถ่ายทอดให้เห็นก็ ก็จะไม่มีมุมมองให้เราเห็นนะเวลาเอาปลาแต่ละตัวนี่แต่ละทีนี่มันวุ่นวายขนาดไหน นะครับพื้นที่เราก็มีแค่นี้นะครับจะได้ร่วมสนุกด้วยกัน เมื่อกี้ตะโกนไม่ได้ดูนะ อ่าเราต้องช่วยกันใช่ไหมครับ พื้นที่มันเป็นแบบนี้
เอา
เอ้ย
ถ้าปลา
เพราะว่า
ถ้าปลาใหญ่กินปลาเปลี่ยน
อ่าทุกอย่างเราต้องเก็บหมดเลยครับปลามันวิ่งไปวิ่งมาในหัวเรือเนี่ย
มังอยู่ข้างหลังอ่ะ
เดี๋ยวมันจะมาพันกันเละ
โอกาสเราไม่ได้มีบ่อย
ใช่
เดี๋ยวกำลังมาล้างเลย
เพราะปลาใหญ่นะครับ นี่ไงน้ำน้ำอยู่นี่นี่นี่ นะครับโอกาสที่จะเล่นปลาใหญ่มันมีมีไม่บ่อยนะครับพยายามถ้าว่ามันมันมันได้แล้วก็คือต้องช่วยกัน นะเป็นจะไหน ม่วนบ่
มวนครับมวน
อ๋อท้ายรูปแล้วบ่
ท้ายแล้วเรียบร้อย
โอ้ ว่าหันเสียงดังนี่ว่าหัน
อัพแล้ว
<laughs> อัพแล้วบ่
อัพแล้วอัพแล้วจังหน่อยก็มีคนโทรมาหาอีก
โอ้ บ่
ๆโอ้ย
ทีมงาน
ล้างครับเอาเอาออกไว้ก็ได้ครับเอาลงมานี่ เอาลงมานี่
ไม่สายสายยางมาได้ป่ะ
เอาเอาไม่ไม่เอาเอาปลา
อ๋อไม่จะล้างตรง
เอาปลาเอาปลาลงตรงนี้ปลาข้างลงข้างล่องก็ล้างเลือดออก
นี่นี่เออ
ไม่เป็นไรแล้วใส่กระป๋องมาราดเอา เดี๋ยวพอคืนนี้เราก็ต้องคุกอยู่ แผนกปลาเก๋าครับ
ครับผมไล่อีกแล้วครับ
เอ้
ปลาเก๋าปลาเก๋า
ย
ปลาเก๋าครับอันนี้ปลาเก๋าครับ
อ่านะครับนี่ก็คือเป็นบรรยากาศนะครับเหมือนพี่เหมือนน้องกันนะครับสนุกสนานกันไปเดี๋ยวจะบอกว่าโอ้ยเห็นตกปลาปลากับข้าวไม่เห็นหมุนกล้องมาทางนี้เลย <laughs> อ่าหนุกหนานนะครับโอ้โห
ใหญ่จัดใหญ่จัด
โอ้โหตัวมันใหญ่นะ
ใหญ่ใช้ได้
ล้างข้าวด้วยนี่ไง เอานะครับมาดูวิธีการตัดเส้นเลือดของปลานะครับอ่า
โดนหรือเปล่า
นี่ครับโดนไหม นะครับตัดเส้นเลือดของปลานะครับ เส้นเลือดของปลามันจะอยู่ที่เหงือกนะครับอ่าถ้าตัดให้โดนนะครับทีนี้เลือดมันจะออก ไม่ครั้งใดก็ข้างหนึ่ง
อันนี้เราจะไปทำปลาดิบมันต้องตัดรีดเลือดออก
ใช่ อ่า
ปลาจะได้ไม่คาว
เขาเรียกอะไรนะรีดรีดรีดเลยนะ
รีดเลือด
รีดเลือดนะครับ
ครับเทียมมันต้องกรีดหางกรีดหางตัดเหงือก
เส้นเลือดของมัน เส้นเลือดของมันมันจะอยู่ที่เหงือก
เหงือก
นะครับความรู้ใหม่ นะครับมีประสบการณ์เยอะ
เพราะว่าพวกงานปลาดิบเขาต้องจัดการ
เว้ย
รีดเลือดออก
นะครับ
น้ำล้าง
เลือดออกแล้วครับ อ่าไม่เจตนาเจตนา นะครับก็จะบรรยากาศนะครับ สภาพเราก็จะอยู่เป็นประมาณนี้นะครับ อ่า โอ้ฉุยกันดูเดือดทำแทบไม่ทัน
ใจก็ตกใจหมดเลยเว้ย
ฮะ ไม่ไอไอที่เราวิ่งไม่ทันอีกอะเนาะ นะ ฮะ ไอที่เราวิ่งไม่ทันอีกอะ
ต้นเห็นว่าโอ้ยข้างหลังเลย
<laughs> ไม้นี้ผมไม่มีเอี่ยวนะครับ คือ คืออยากจะนำเสนอคือว่าความสนุกสนานมันเป็นแบบไหน อ่านะครับ นะครับ ต้องร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ผมนะครับ อยากถ่ายทอดความสนุกสนานนะครับ ต้องให้สัมผัสเองเล่นเองเอาเองนะครับ เอาเอาเลยครับ สุดยอด เดี๋ยวติดตามตัวต่อไปว่าเราจะได้ไหมโอ้โห ยาวไปครับ ยาวไป